หลายคนถามบอกพี่อ้วนพี่อ้วนไม่แก่เลยนะคะ ใช้อะไรมั่ง เพราะว่าผมพี่ถึงแม้ว่าจะงอก
<chuckles>
แต่หนูรู้ไหมผมพี่เนี่ยไม่ร่วงแม้แต่เส้นเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่
ไม่ร่วงเลยแม้แต่เส้นเดียวเพราะว่ามันพี่ใช้ตัวรีเทิร์นเงางามอยู่เป็นประจำนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
รีเทิร์นเงางามเนี่ยมันจะช่วยทำให้เส้นผมที่ร่วงไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่แล้วทำให้เส้นผมที่ยังอยู่เนี่ยจะแข็งแรงมากๆเอาใครอยากได้นะคะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
สอบถามตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
หัวจรดเท้า
สิวฝ้ากระจุดด่างดำโทรไปได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ 02 นะคะ 692 1973-5 นะคะ
ค่ะเอาละค่ะรีบส่ง SMS เข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการได้นะคะวันนี้ค่ะหัวข้อของเราคือให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะหรือใครที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับความสวยความงามหรือว่าสุขภาพก็สามารถส่ง SMS มาถามพี่อ้วนได้ค่ะหรือจะโฟนอินเข้ามาในรายการนะคะ 02969605022 หรือ 029605088 ค่ะสามารถโฟนอินเข้ามาคุยได้ทุกช่วงของรายการเลยนะคะ
นะคะช่วงนี้เราก็รับสายเลยนะคะเพราะว่าเรายังมีพอมีเวลาอยู่แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมีประเด็นเราจะมีข่าวเรื่องโรคที่มากับการน้ำท่วมแล้วก็หน้าฝน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เราจะมีวิธีการรับมือเกี่ยวกับภัยน้ำท่วมมาบอกพี่น้องที่ดูทีวีอยู่ที่บ้านด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ
อืม
คนที่ประสบภัย ประเทศไทยตอนนี้ค่ะมีกว่า 25 จังหวัดด้วยกันที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะคะช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องวิธีการรับมือภัยน้ำท่วมค่ะและโรคที่เกิดจากโรคที่ตามมากับน้ำท่วมนะคะนั่นเองช่วงหน้าจะมีโรคอะไรบ้างวิธีการรับมือกับภัยน้ำท่วมจะเป็นอย่างไรต้องกลับมาติดตามชมกันนะคะ
เยอะมาก
ค่ะกลับเข้าสู่รายการเป๊ะ Perfect Life กับช่วงที่2นะคะสามารถคุณผู้ชมสามารถร่วมเข้ามาพูดคุยในรายการของเราได้ค่ะส่ง SMS ที่ 4247276 หรือจะเป็นโทรเข้ามาได้ที่ 029605022 หรือ 029605088 ค่ะโดยหัวข้อ SMS วันนี้นะคะก็จะให้กำลังใจร่วมให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ
หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะจะสอบถามเรื่องสุขภาพและก็ความงามก็ได้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
SMS นะคะทุกๆวันศุกร์นะคะเราจะเป็นรับเป็นชุดกระชับสัดส่วนของพิชชี่พิงค์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใส่แล้วก็ตัวเล็กลงทันทีนะคะ
ค่ะ
ส่วนทุกๆเดือนนะคะจะเป็นเครื่องกรองน้ำของอะไรนะ
คาเซซากอนค่ะนำเข้าจากประเทศอิตาลี
ตัวนี้ดื่มน้ำด้วยเครื่องกรองน้ำชนิดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกของพี่พี่มีรู้สึกว่ามันสะอาดเนาะ
ค่ะ
นึกถึงสมัยอียิปต์โบราณอะ พี่เป็นคนอ่านหนังสือโบราณหนังสืออียิปต์โบราณเนี่ยเกาะการที่ว่าเขาจะกรองน้ำเนี่ยสมัยก่อนมันจะมีน้ำโคลนน้ำอะไรต่ออะไรใช่ไหมเวลาเขาจะกรองน้ำเขาจะเอาทรายมาวางเอาถ่านมาวางเอาเม็ดเอาอันนู้นอันนี้มาวางแล้วเอาน้ำโคลนมาเทลงข้างล่างเลยแล้วน้ำที่มันกรองมาที่สุดเลยนะคือความสะอาดที่สุดแล้วน้ำพวกนั้นคือจะเอาไปให้ฟาโรห์ดื่มแต่ณปัจจุบันนี้พี่ว่าเครื่องกรองน้ำชนิดนี้มันเป็นเครื่องกรองน้ำที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเครื่องกรองน้ำประหยัดนะพี่ว่าเพราะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อน้ำกินเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าขวดหนึ่งตีไม่ต้องแพง8บาทกินวันละ3ขวดไป3 24ถ้าเกิดคนในบ้านเนี่ยมีสัก4คน
ค่ะ
24ก็100กว่าบาทแต่เครื่องกรองน้ำชนิดนี้นะคะถูกมากๆ 3,000 กว่าบาทใช้ได้ปีหนึ่งเดือนละ100เดียวกินได้กันทั้งบ้านนะ
3,000 กว่าบาท ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วน้ำในปัจจุบันนี้ก็มีทั้งคลอรีนหรือว่าน้ำประปาเนี่ยค่ะก็สามารถนำมากรองในเครื่องกรองน้ำอันนี้ได้นะคะ
มันก็สารปนเปื้อนแล้วดื่มน้ำสะอาดสะอาดก็จะดีนะคะใครอยากได้เครื่องกรองน้ำนี่
ใช่แล้วค่ะ เอ่อ
3,000 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดว่าลุ้นรับจาก SMS ก็ทุกๆสิ้นเดือนนะคะ
ทุกๆเส้นเดือนส่ง SMS เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะนอกจากจะได้ความรู้จากรายการของเราไปแล้วนะคะยังได้เครื่องกรองน้ำไปด้วยก็ลุ้นเอาละกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ
ตอนนี้รอรับสายนะคะ
ค่ะ
อยากพูดคุยด้วยว่าตอนนี้เนี่ย มีญาติบ้านญาติน้ำท่วมหรือเปล่าแล้วก็มีโรคอะไรบ้างนะคะแล้วก็
ที่มากับน้ำท่วม
ให้กำลังใจกันเนาะเมื่อวานนี้ที่นนทบุรีนะคะก็
ใช่ค่ะ
คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ค่ะ
นะคะก็ไ
ร่วมให้กำลังใจ
ป ดู ไปเอากระสอบไปกั้น
อ๋อค่ะ
ไอ้ที่น้ำท่วม
ไปช่วยผู้ประสบภัยใช่ไหมคะ
แล้วปรากฏว่าไปเจอบ้านหลังหนึ่งนะคะก็มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เปิดเข้าไปก็เป็นใครรู้ป่ะเสียชีวิตมา3
ค่ะ
วันแล้ว
เมื่อวานเนี่ยเหรอคะ
เมื่อวานค่ะเป็นลุงโกร่งกางเกงแดงอ่ะ
อ๋อ คืออ้อมดู ช่องหนึ่งเมื่อเช้านี้แล้วเขาก็บอกว่ามีศิลปินตลกชื่อดังที่เมื่อก่อนเนี่ยค่ะเคยแสดงภาพยนตร์มากว่า200เรื่องเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ลุงโกร่งกางเกงแดงพี่เพิ่งเจอลุงโกร่งกางเกงแดงตอนพี่ไปร้องคอนเสิร์ตที่ศาลาเฉลิมกรุงมาเมื่อเร็วๆนี้เอง
ค่ะ ค่ะ
ลุงโกร่งเนี่ยเล่นตั้งแต่หนังตั้งแต่คุณชนะศรีอุบลคุณมิตรชัยบัญชานะ
ใช่ค่ะเขา
คุณลือชัยนฤนาถรุ่นนั้นเลยนะ
เล่นมา200กว่าเรื่องนี่ถือว่า
เยอะเกินด้วย
ต้อง ใช่เกินกว่า
เกิน200-300เรื่องอ่ะเล่นโอ้โหแล้วก็สมัยก่อนเล่นเจ็ดประจันบานด้วยนะ
ค่ะ เจ็ดประจันบานใช่ไหม
เล่นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นพระเอก1 ใน 7อ่ะ ลุงโกร่งกางเกงแดงแล้วก็อยู่ในวงการมาทุกวันนี้ก็ยังเห็นผลงานของลุงโกร่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยอาจจะเป็นลื่นฝนตกเปียกลื่นมันก็เลยมีอันตราย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะโรคที่เราจะพูดถึง
ค่ะ
เมื่อเกิดน้ำท่วมนั่นคือโรคน้ำกัดเท้าแล้วก็โรคพวกผื่นคันนะคะ
อืม ค่ะ
อ้อมีวิธีรับมือน้ำท่วมดีๆมาฝากนะคะวันนี้ค่ะ
ค่ะเขาว่าไงคะ
บอกว่าหลังจากได้รับการเตือนภัยน้ำท่วมแล้วให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะติดตามค่ะประกาศเตือนภัยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์หรือว่ารถแจ้งข่าวที่แถวตามต่างจังหวัดเขาจะมีรถที่เป็นคล้ายๆแห่นู่นแห่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็จะมีการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ
และเมื่อมีการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมค่ะก็ คนที่อาศัยอยู่บริเวณที่มีหุบเขานะคะให้ปฏิบัติดังนี้เขาบอกว่าให้ปีนขึ้นไปที่สูงที่สุดนะคะให้เร็วที่สุดด้วยเท่าที่จะทำได้ค่ะแล้วก็อย่านำสัมภาระติดตัวไปเยอะนะคะให้คิดว่าชีวิตของเราเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
อย่าไปห่วงข้าวของค่ะ
หมายความว่าได้ยินเสียงน้ำป่ามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
หรือว่ามีคนเตือน
เอาสายเข้ากับรับสายก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
เดือนค่ะ
คุณเดือนค่ะโทรจากที่ไหนคะ
มาเลเซียค่ะ
มาเลเซียนะคะ
มาเลเซีย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้วน
บัดนี้ตามมาดูเลย
โทรมากวนพี่อ้วนอีกแล้ว
ตามมาดูเลยเหรอคะหรือเปิดเจอพอดี
ค่ะตามไม่ค่ะตามทุกช่องเลยพี่อ้วน
โหร
ตามทุกช่องเลย
ยังไงเดือนชวนบอกคนมาเลเซียให้ดูพี่เยอะๆนะ
ดูค่ะดูเพื่อนแนะนำเพื่อนใช้รีเทิร์นเลยค่ะ
เหรอคะยังไงก็บอกให้นี่
ค่ะติดใจกันหมดค่ะ
ติดใจต้องนี่ให้ดูรายการทางช่องนี้ทุกวันเพราะว่ารายการเราอ่ะมันจะมีสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะค่ะทุกวันเลยค่ะแต่ช่องนี้ดูไม่ทันจบหรอกค่ะเพราะเดี๋ยวไปรับลูกสาวที่โรงเรียนอีก
อ๋อเหรอดูนิดนิดหน่
อ๋อ
<laughs> ค่ะเพราะว่าที่นี่เวลาเร็วกว่าบ้านเราไปชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
อยก็นิด
อ๋อค่ะแต่ว่ารายการของเรามีรีรันตอน3
อ๋อเหรอคะ
ทุ่มด้วยนะคะคุณเดือน
ค่ะรู้ค่ะเดี๋ยวดูทุกวันเลยค่ะ
แต่ 3 ทุ่มก็จะมีอีกรอบหนึ่งนะ
เออน่ารักจังเลย ค่ะ
ค่ะค่ะพี่อ้วน
ค่ะ
ไม่อะไรนะไอ้ขวดสีเขียวน่ะอะไรนะ
สีเขียว
รีเทิร์นเชฟค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ที่ชงน้ำอะค่ะที่ชงน้ำ
อันนี้
ที่ชงน้ำอันนี้
อ๋อเชฟค่ะไอไฟเบอร์
ไฟเบอร์นะคะ
ค่ะค่ะไฟเบอร์กระปุกเท่าไหร่คะ
1,350
1,300เหรอคะค่ะค่ะค่ะเพราะว่าเครื่องสำอางทาหน้าใช้ทุกอย่างเลยค่ะ
เนี่ยพี่กินหนูเชื่อไหมพี่ ถ้า แล้วผิวหน้าเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะดีมากเลยค่ะ
อืมนะคะ
ใช้ดีมากแนะนำเพื่อนนะคะพอดีถามพี่อ้วนตอนเช้าพี่อ้วนบอกว่ากินเจทานไหนไมเคิลแคปซูลไม่ได้ก็อยากจะเปลี่ยนมาทานอยู่ดื่มเลย
ตัวนี้มันจะมี มันจะมีถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะมีหลายตัวมีหลายตัวไคโตซานด้วยนะ
ไฟเบอร์นี่กินได้ใช่ไหมคะทานได้ใช่ไหมคะ
ไฟเบอร์นี่ก็เช้ากลางวันเย็นเลยครับชงน้ำดื่มก่อนกินข้าว
กินเจนี่ทานได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
กินเจทานได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะมันเป็นผักผลไม้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเพราะว่ากินเจ9 วันเองค่ะ
กินเจ9 วันห้ามมีอะไรกับสามีนะ
ค่ะรู้ค่ะ
<laughs>
อดได้เหรอพี่อดไม่ได้
เข้ม ได้ค่ะได้
<laughs> ถ้า 9วันพี่อดไม่ได้นะ
เพราะว่าปฏิบัต
ค่ะ
สงสารผัว
ิทุกปีได้ค่ะ
คุณเดือนคะที่มาเลเซียนี่ฝนตกไหมคะ
กินเจ ค่ะ ตกค่ะวันนี้ตกทั้งวันเลยนี่มืดมาอีกแล้วค่ะ
เหรอ
อ๋อแต่ว่าก็
สงสารคนไทยมากเลยค่ะฝากความ
ค่ะ
ใช่
คิดถึงฝากความรักไปให้คนไทยทุกคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่น่าเสียดายน่าเสียใจมากเลยพี่อ้วนวันนั้นเพื่อนคนไทย ผูกคอตายอะค่ะน่าสงสารแต
ทำไมอะคะ
่ข่าวไม่ใช่ ผูกคอตายนะคะบอกสามีทำอะค่ะ
สามีผูกหรือว่าผูกเอง
ค่ะสามีแน่นอนเลยค่ะเป็นสามีฆาตกรรมอะค่ะ
อืม
เหรอที่ไหนคะ
ที่มาเลนี่แหละค่ะที่ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ
แล้วตำรวจเขาว่าไงอะคะ
อู้พี่เราเป็นคนไทยพอดีเขาบอกเราพวกเดือนก็ช่วยกันโทรไปที่กงสุลแล้วอ่ะ
อ่า
แต่แฟนเขาปิดคดีเลยค่ะแฟนเขาปิดคดีเลยผ่าตัดพิสูจน์ศพอะไรเองหมดเลยค่ะ
ผู้หญิงไทยใช่ไหม ผ่าศพได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะแฟนเขาจัดการหมดเลยเขาไม่ให้แตะต้ต้องอะไรเลยค่ะ
ทำไมไม่ให้ตำรวจ แล้วฝังเลยวันเดียวฝังเลย
ยังค่ะยัง แม่เขาก็มาไม่ได้
เป็นผู้หญิงไทยเหรอคะ
ผู้หญิงไทยค่ะคนอีสานค่ะเป็นเพื่อนกันนี่แหละ
เดือน อู้ตาย
อืม
ค่ะ
โหลตายสงสาร
อยู่ต่าง
ค่ะ
จังเลย
บ้านต่างเมืองด้วยนะคะ
น่าสงสารมากเลยค่ะเพราะว่าแฟนเขามีผู้หญิงข้างนอกอะค่ะ
อืมค่ะ
น่าสงสารมากเลยค่ะ
เออแล้วก็เอาศพกลับมาเมืองไทยยัง
ถ้า สงสัยแฟนเขาไม่ให้เอากลับอะค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ ตอนแรกว่าจะไปอยู่พอดีไม่ว่างอะค่ะลูกเรียนหนังสือกันนะคะ
ก็เป็นเรื่อง ค่ะ
ก็ไม่ไกลกันมากหรอกค่ะไปแค่20-30
อืม
นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ทำไมไม่ไปล่ะเพื่อนการแก
อืม
โอ้ย
กลัวด้วยใช่ไหม
ไม่ว่างแล้วค่ะถ้ากลับมาก็ไม่